Da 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 da. When I popped off, then you go gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the dough, I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกน้อยดัมซิ่ง แต่เราไม่มีหรอพี่ ไปแล้วอู้ลั่นมาก จะลั่นไหมน้อ อู้ ลั่นสุดยอด คลิปนี้ก็ยังอยู่กับทีมงานสามอังคารอีกเช่นเคยนะครับผม โอ้บรรยากาศร้อนมาก ร็อกกี้ร้อยเจ็ดห้าบ้าพลังนี่รถลุง อู้ใส่ปางงานเหมาไหม ไปแล้วอีกคัน คลิปนี้เราก็ยังอยู่กับเจ้าอู้ฝุ่นเนี่ย อุ้ยฝุ่นพัดมาทางนี้ด้วย ยืนผิดที่หรือเปล่านี่เอ็กนี่ ฟ้าฝุ่นไหม อุตส่าห์แต่งตัวฝุ่นคุ้มเลย คลิปนี้ก็เรายัง เรายังอยู่กับเจ้าซานี่ เอส วาย สองร้อย ซี เหมือนเดิม รถของเท่าแก่ผมเถื่อโป้ง วันนี้ก็มาขุดดินอยู่ที่โซนอำเภออากาศอำนวยผมโซนบ้านมาว่า อยู่ที่นาเอ็กครับผม เออ กว่าจะได้เจอกันนานๆที่จะได้เจอกันครับผมเพราะว่าช่วงนี้ ทีมงานก็มีงานเรื่อยๆผมมีงานอยู่ อำเภอโซนนั้นอำเภอโซนนี้ด้วยครับผมเพราะว่า มีงานหลายที่ผมบางทีก็ทีมงานก็เอางานแทบจะไม่ทันครับผม นี่ก็พ่อจะทำเป็นทุ่งนาผมขุดจาก ตรงนู้นครับผม มาถึงตรงนี้ พ่อจะทำเป็นทุ่งนาผมเพราะว่านาเอ็กเป็นนา ขั้นบันไดครับผมเพราะว่า ฝั่งตรงนี้อ่ะฝั่งตรงนี้เป็นเนินสูงครับผมพอไล่ลงมาปุ๊บเริ่มต่ำลงเริ่มต่ำลงจนถึงนู่น ก็เลยพ่อก็เลยอยากให้เสี่ยโป้งเขามาเอาดินอยู่ที่นาเอ็กซ์ผมเพื่อจะทำตรงนี้ให้มันเป็นทุ่งนาหรือครับผมเพราะว่ากักเก็บเออ เก็บน้ำให้มันดีครับผมเพราะว่า แต่ละปีอ่ะทำนาตรงนี้แทบจะน้ำไม่มีเลยอ่ะเพราะว่าน้ำมันไหลลงลงไปนู่นหมดเลย ก็เลยสั่งให้ เสี่ยโป้งขุดดินตรงนี้ ไล่ไปถึงน่าจะถึงต้นคูนเนี่ยต้นคูนที่ใบไม้ร่วงหมดเนี่ย รถก็น่าจะไปวิ่งไกล ไกลแล้วมั้งสองโลสามโลนี่แหละ รถวิ่งกันอยู่สี่คัน เหมือนเดิมครับผมเจ้าประจำเหมือนเดิม รถวิ่งกันอยู่สี่คันก็มีรถ เสียโป้งรถปุ้ยรถพี่ทอมรถลุงครับผมรถกี้บ้าพลังคันที่ ไปเมื่อกี้นี้ครับผม ตอนแรกว่าเอ็กจะไปยืนถ่ายอยู่ฝั่งนู้นแต่มันไม่มียืนมันไม่มีที่ให้เอ็กยืนถ่ายเลย ก็เลยยืนถ่ายตรงนี้เอา แถวนี้ก็ดินลูกรังก็เยอะอยู่เหมือนกันครับผม หน้าดินหน้าดินทรายก็มีอยู่ประมาณ เออเท่าไหร่ห้าสิบเซนแล้วมั้งพอขุดลึกลงไปอีกนิดนึงก็เจอลูกรังแล้ว บรรยากาศร้อนสุดยอดเลยวันนี้แทบเอ็กก็ไม่อยากออกจากบ้านเลยมันร้อนเกินแต่ว่าทีมงานมา ทำงานอยู่ที่แถวบ้านเอ็กก็จำเป็นต้องมาผมเพราะว่าต้องทำคลิปลง YouTube ลง TikTok ด้วยครับผม ร้อนก็จำเป็นต้องมา ส่วนเจ้าคุณปู่เราก็อยู่นี่จอดอยู่ตรงนี้เนี่ย เสียโป้งอ่ะไม่ได้ ถนนอยู่ตรงนู้นแต่ว่าเสียโป้งเขาไม่ลงครับผมเพราะว่ากลัวถนนเขาพังก็เลยเอารถลงมานี่เลยอ่ะโอ้ ก้าวลงมาได้ไงอ่ะถนนก็แคบด้วย นี่เจ้าคุณปู่เราสิบกว่าปีแล้วมั้งคันนี้ มะขามก็ไม่มีกินหรอ อยู่นาเอ็กไม่มีมะขามกินหรอ มีแต่ใบนะ มะขามหายไปไหนหมดเนาะ แต่งชุดก็ประมาณนี้แหละ เสื้อดำชุดดำ ใส่เสื้อดำชุดดำนี่คือแดดชอบมากเลยอ่ะ ก็มีอีกเจ้าหนึ่งมาขุดด้วยผมเพราะว่านายหน้าเขาเอาเจ้าอื่นอีกเจ้าหนึ่งมาขุดอยู่ตรงนี้ด้วย แต่ตอนนั้นเอ็กไม่ได้ออกมานาผมไม่รู้ว่าเป็นรถขุดรุ่นไหนไม่รู้เป็นเจ้าไหนมาขุด เสียโป้งตอนนั้นเสียโป้งน่าจะขุดถึงตรงนี้แล้วมั้งขุดถึงตรงนี้อีกเจ้าหนึ่งเขามาขุดถึงตรงนู้นนะ ลูกลูกรังเยอะมาก ลูกรังน่าจะสุดเท่านี้แล้วมั้งสุดเท่านี้อ่ะ ส่วนลึกลงไปน่าจะเป็นดินเหนียวแล้ว โอ้มาแล้วพอดีเสียโป้งเรียกเออเสียโป้งเรียกเอ็กไปหาผมพอดีรถหกล้อก็มาพอดีเลย อู้มาเดินตากแดดอีกแล้วเอ็กนี่ โอ้ กระจกนี้สรุปก็ต้องใส่อย่างนี้ใช่ไหม โอ้แถมฝุ่นด้วย นู่นนู่นนี่ยังหล่อเหมือนเดิม แค่ใส่กระจกนิดๆหน่อยๆใส่เยอะไม่ได้เพราะว่า ขากระจกเออขากระจกหักบ่อย ก็ได้ใส่ได้แค่นี้ ใส่แค่นี้ก็สวยเหมือนกันผมไม่ค่อยรกมาก บางฝุ่นก็ตัดเหลือแค่นี้แล้ว อะไรเรียกเอ็กมาทำไมนี่ โอ้เรียกหรอไม่ให้ตากแดดไหม นี่เจ้า เสียโป้งไปเรียกเอ็กมาตากแดดดู เรียกเอ็กมาทำไมนี่ นะครับก็เสียโป้งก็เรียกเอ็กมาตากแดดเฉยๆหรือเปล่าโอ้ร้อนมากอ่ะ ถ้าคลิปมันสั่นก็ขออภัยด้วยครับผม ใครมาอ๋อพี่ทอมเหรอ พี่ทอมมาเลยแหละห้วยห้วยห้วย เอาเอาไปทางนู้น นู่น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 โอ้พี่ทอมไหม โอ้ควันน่ะ ดูฝุ่นน่ะโอ้พี่ทอมไหมชอบแกล้งเด้อ เอาไปแล้ว ดูแล้วจะหักมาทำไม <laughs> ดูโอ้ชอบแกล้งไหม ดูเจ้าของรถโอ้พี่ทอมไหม ชอบแกล้งอ่ะ ดูทีมงานแกล้งแล้ววันนี้ แถมให้เอ็กมายืนตากแดดด้วยโอ้ สติกเกอร์บนหน้ารถพี่ทอมก็เคซิ่งบัสไทยแลนด์ผมแล้วก็สติกเกอร์เออ ทีมงานสามอังคารผมส่วนด้านข้างนี้ก็เป็น หากินบนพื้นหญ้าครับผมดีกว่าเป็น ดีกว่าเป็นอะไรดีกว่าเป็นขี้ข้าในห้องแอร์โอ้สติกเกอร์ไม่โหดจัด เรียกวิ่งมาตั้งไกลด้วย หน้าเยอะหมดเลย <laughs> ไอ้ปุ้ยไปไหนเนาะจะขึ้นรถหกล้อไปด้วย โอ้เอ็กคิดไปคิดมาก็ว่า อยากซื้อ iPhone มาทำ YouTube ผมแต่ว่าบรรยากาศร้อนอย่างนี้ iPhone คงไม่รอดอ่ะ ไป ชอบแกล้งเดี๋ยวพี่ทอมเลย โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็มา เล่นกับทีมงานครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฝากไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเอ็กซ์ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ